ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกันนะครับในเดือนเมษายน 2567 นี้นะครับ ราศีกันเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอีกอึดใจเดียว <laughs> อีกอึดใจเดียวนะครับที่ดวงชะตาจะปรับเปลี่ยน จะขยับขยายได้นะครับแล้วไปในทิศทางที่ดีจะรอดพ้นวิกฤต อีกอึดใจเดียวครับ นะนั่นคือการมาของดาวพฤหัสบดี ที่เข้าสู่ตำแหน่งสุภะ ความก้าวหน้า แต่นั่นจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนครับคือ30เมษายนครับซึ่ง เราพูดกันง่ายๆว่า เรื่องราวดีๆจริงๆจากดาวพฤหัสบดีจะเกิดขึ้นก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป นะครับส่วนเดือนเมษายนนะครับก็จะต้องใช้คำว่าเป็นช่วงทิ้งทวนนะทิ้งทวนนะครับเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า มีอะไรที่ยังไม่ได้รับกรรมเนี่ยราศีกันจะต้องรับกรรมไปก่อนครับ หมอแมนพูดไม่เกินจริงนะต้องบอกงี้นะครับ มีอะไรที่ เรายังไม่ได้รับกรรมเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องรับกรรมไปก่อนครับ นะเป็นช่วงถูกเช็คบิน <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะครับนะอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งดราม่านะเป็นช่วงที่ถูกเช็คบินครับเพราะเป็นช่วงที่ดาวถีบ ดาวพฤหัสบดี เป็นมรณะครับตอนนี้ พฤหัสเป็นดาวคู่ครอง พฤหัสเป็นดาวครอบครัว พฤหัสเป็นดาวถิ่นฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนเมษายนเนี้ยบอกได้เลยว่าปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งที่หมอแมนพูดมาครับปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญา ปัญหาเกี่ยวกับถิ่นฐานบ้านช่อง ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ ครอบครัว เหล่านี้ครับ มันก็จะทิ้งทวน มันจะเป็นช่วงพีคของปัญหาแล้วทำให้คุณเนี่ยจะต้องเข้าไปพัวพันเข้าไปแก้ไข นะแบบคลุกวงในเลยนะครับ ดาวประจำตัวเป็นปราเกษตรและเป็นนิจแถมอยู่กับดาวราหูคู่ศัตรูอีกนะครับผมเป็นห่วงราศีกันเหลือเกินรวมไปถึงผมก็เป็นห่วงตัวเองด้วยเพราะตัวเองก็เป็นชาวราศีกัน เป็นห่วงในที่นี้นะครับเป็นห่วงว่าจะเครียดเป็นห่วงจะเหนื่อยเป็นห่วงจะปวดหัวแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของการที่ต้องพลิกแพลงซิกแซก ต้อง ปรับซ้ายปรับขวาตบซ้ายตบขวานะครับให้มันเข้าที่เข้าทางในความเป็นห่วงก็มีความเชื่อมั่นมีความเชื่อใจครับเพราะว่า ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของราศีกันนั้นราศีกันเป็นคนที่มีวาทศิลป์ราศีกันเป็นคนที่เด่นเรื่องของการเจรจาพาทีราศีกันเป็นคนที่มีหัวคิดเฉียบแหลมครับแล้วก็มีในเรื่องของจะบอกว่ามีเล่ห์เหลี่ยม <laughs> นะครับคุณสามารถใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่าคน เขาเรียกว่ามีใช้วิชามารใช้ กำลังภายในใช้แบบเทคนิคส่วนตัวในการที่จะเอาตัวรอดในการแก้ปัญหาได้นะครับ สิ่งที่หมอแมนมองเห็นเนี่ยดาว48ดาวพุธราหูที่เล็งลัคนาราศีเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีดาวพระราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีเป็นพินทุบาทก็จริง นะครับแต่ว่าดาวพระราหูก็มาจากเรือนอริเนาะ เพราะนั้นมันเป็นโอกาสดีๆที่เราจะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆอะไรที่ไม่เคยทำ จะได้ทำ อะไรที่ไม่เคยพูดไม่เคย คิดไม่เคยอะไรมันจะมานะครับ สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยได้ ลงมือทำมาก่อนเนี่ยเราจะได้ลงมือทำครับ หมอแมนคิดว่า บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่เคยกล้าทำมัน อาจจะไม่เคยกล้าพูดมันออกมา แต่ในเวลาที่ดาวสองดวงนี้ อยู่ด้วยกันแล้วเล็งราศีเราเนี่ย เราอาจจะมีโอกาสได้พูดเรามีโอกาสได้ทำนะฮะ ก็เป็น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน นะครับ เพราะว่าในดีมีเสียในเสียมีดีเอาคิดอย่างนี้นะครับ สิ่งต้องระวังจริงๆเนี่ยแม้ระวังให้ระวังราศีกันในเรื่องของ ให้ราศีกันระวังในเรื่องของ เอกสารสัญญานะครับ เอกสารสัญญาต่างๆการทำสัญญาการต้องมีคู่สัญญาต่างๆนะครับบางที เราอาจจะต้องจำยอมในเรื่องของการเซ็นสัญญาแล้วเราไม่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเราอ่อนแออยู่ตอนนี้ไม่สมบูรณ์ แล้วเราไปเจอพระราหูซึ่งเป็นพินทุบาทเล็งลัคนาราศีบางทีอาจจะต้องแบบว่าต้องยอมเขาอะไรเงี้ยไปเจอใครที่แบบมี power มีอิทธิพลนิดนึงเราต้องยอมตามน้ำหน่อยเราอาจจะต้องแบบ ยอมรับเงื่อนไขที่มันอาจจะไม่เป็นธรรมสักเท่าไหร่ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าดาวความยุติธรรมดาวแห่งเหตุและผลเนี่ย เป็นมรณะอยู่ นั่นคือดาวพฤหัส รวมไปถึงดาวเล่ห์กลเพทุบายต่างๆคือดาวพระราหูเนี่ยก็เล็งลัคนาราศีอยู่นะครับบางทีอาจจะ อย่างเล็กๆเลยละกัน อย่างในแบบเบสิกเลยคือในเรื่องของการถูกบิดเบือนข้อมูลข่าวสารซิกแซกนะครับ เจอคนมีเล่ห์เหลี่ยม อย่างร้ายแรงเลยก็คือถูกหลอกถูกโกงถึงขั้นคดีความ นะฮะ ก็แล้วแต่ดวงชะตาของใครจะไปอยู่ในจุดไหนนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่ต้องระวังราศีกันจะต้องระวังเป็นการทิ้งทวนละนะครับ คือ ในช่วงวันที่2เนี่ย2 เมษายนดาวศุกร์จะเล็งลัคนาราศีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนศุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ต้องบอกว่าราศีกันเนี่ยถ้าแยกกันในเรื่องปัญหาชีวิตต่างๆเรื่องเงินราศีกันไม่เป็นรองใครเลยนะฮะ ถ้าแยกกันในเรื่องปัญหากับเรื่องเงินนะ เรื่องเงินเนี่ยนะไม่เป็นรองใคร นะครับหาเงินได้หาเงินดีมีเกณฑ์ได้เงินนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือมีเกณฑ์ร้อนรุ่มในเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายนะบางทีไปเจอของที่แบบราคาแพงแล้วเราไม่ได้เราคิดว่าเรามีตังค์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปนิดนึงนะครับเพราะดาวศุกร์อยู่คู่พระราหู ฟุ่มเฟือยแน่ๆนะ <laughs> อดไม่ได้นะครับต้องจ่ายค่าอะไรต่างๆที่มันแพงนะครับบางทีค่าอาหารนะครับค่าที่ไปซื้อเสื้อผ้านะครับไปซื้อข้าวของอะไรต่างๆนะครับ เขาเรียกว่ามันใช้เงินเยอะนะครับเดี๋ยวพยายาม รัดเข็มขัดหน่อย พยายามรัดเข็มขัดหน่อยนะพยายามบริหารจัดการการเงินให้ดีหน่อยนะครับว่าเดี๋ยวมันกระเป๋ามันจะรั่ว นะ เงินเงินทองทองเนาะ <laughs> เดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวศุกร์ก็เข้าสู่ภพมรณะครับกระซิบกันนิดนึงนะครับว่า ในช่วงที่ดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ภพมรณะวันที่27เมษายนครับและจะอยู่ในภพมรณะเนี่ยไปถึงวันที่21 21นะฮะ21พฤษภาคมครับตีระยะเวลาเนี่ยก็สักประมาณเกือบเดือนนะครับ25วันโดยประมาณ นะครับราศีกันมีเกณฑ์ที่ใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่พอสมควรครับ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ คุณอาจจะซื้อของอะไรก็ได้นะครับอาจจะเอาไปซื้อทรัพย์สินนะ ชิ้นใหญ่ซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อรถซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเครื่องอะไรต่างๆนู่นนั่นมีเกณฑ์ใช้เงินที่มันเป็นก้อนใหญ่นะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ย เข้าสู่ภพมรณะนะครับแต่นั้นจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนเมษานะปลายเดือนเมษา นะครับส่วนในช่วงเดือนเมษาจริงๆเนี่ยนะมันยังไม่ได้มีเกณฑ์ชัดเจนที่จะ ซื้อที่ต้องซื้อนะครับอาจจะมีความอยากอาจจะ มี แว่วๆมาแล้วว่าต้องซื้อ <laughs> ว่าต้องใช้จ่ายแต่อาจจะยังไม่ได้ใช้เกิดขึ้นแต่หลังจาก27เมษายนเนี่ยไปถึง21เมษายนเนี่ยมีเกณฑ์ใช้จ่ายชัดเจนนะครับ นะก็พยายาม รัดเข็มขัดกันสักนิดนึงพยายามบริหารจัดการ การเงินเก็บเงินสักนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจ่ายเยอะเกินไปเป็นห่วงนะห่วงเพื่อนๆด้วยนะห่วงตัวเองด้วยนะ <laughs> ราศีกัน นะครับ ในช่วง กลางเดือนเนี่ยคือ13เนี่ยช่วงต้นเดือนก่อนต้นเดือนเนี่ยอาทิตย์เนี่ยเล็งลัคนาราศีนะครับดาววินาศเล็งลัคนาราศีจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรที่คุณต้องนะบริหารจัดการต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องจัดการมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่หลังจากวันที่13เมษายนเนี่ยนะสิ่งที่ต้องบริหารจัดการหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆจะ เข้ารูปเข้ารอย มากขึ้นนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องตกเป็นแบบ คนที่ต้อง ต้องตามน้ำคนอื่นนะครับคืออาจจะไม่ได้สามารถที่เป็นผู้นำหรือว่าผู้บัญชาเกมได้เพียงคนเดียวเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ภพมรณะนะครับ บางทีอาจจะเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ control แล้ว เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้กำหนดเกมแล้วนะครับอาจต้องให้คนอื่นเป็นผู้กำหนดเกมแล้วก็เราเป็นผู้ตาม เป็นลักษณะนั้นนะอันนี้เป็นลักษณะของการดำเนินชีวิตนะครับ ดาวพระเกตจะยกย้ายออกวันที่ 22 เพราะนั้นอาจจะมีการทิ้งทวนครับในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูขอพรต่างๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเร้นลับ กับเรื่องของจิตวิญญาณ เซนส์จะแรงนะครับราศีกันนะครับ แล้วก็ ในช่วง ดาวอังคารย้ายนะครับดาวอังคารเนี่ยย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 23 นะ อังคารเนี่ยเป็นดาวมรณะ ของราศีกันและเป็นดาวสหัชชะบางทีต้องบอกอย่างนี้นะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะครับราศีกันนะครับ มีเกณฑ์ที่ได้เดินทางแล้วมีเกณฑ์ต้องแบบใช้รถยนต์นะครับหรือแม้นั่งเครื่องบินก็ตามนะมีเกณฑ์เดินทางครับแน่นอนนะครับว่าสหัชชะมรณะเล็งรักเนี่ยเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลมีโอกาสทั้งคู่นะครับนี่คือเรื่องการเดินทาง เรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆภัยจากของแข็งของมีคมอันนี้ก็ฝากระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าเรามีสติเราไม่ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะเราก็ไม่เป็นไรก็รอด แต่ถ้าเกิดว่าเราสุ่มเสี่ยงเราใช้อารมณ์นะระวังมันจะบานปลายอันนี้ไม่ค่อยดีเพราะดาวโมหะจริตนะก็คืออังคารกับราหูอยู่คู่กัน นะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แล้วในเกณฑ์ที่ดาวดวงนี้นะครับอยู่ในเรือนคู่นะครับก็อดที่จะเตือนไม่ได้เนาะเพราะว่าดาวศุกร์เองก็อยู่กับดาวพุธดาวประจำตัวของราศีกันเนี่ยนะครับและดาวอังคารนะครับก็เข้ามาสถิตอยู่กับดาวพระราหูด้วยนะครับอยู่ในเรือนคู่ก็ต้องพูดคำว่าอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมากเมาเสพสมจนสมสาร ราศีกันต้องระมัดระวังการเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของหรือแม้กระทั่งนะครับคนที่คุณราศีกันที่มีเจ้าของแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของมือที่3ในเรื่องของการไป มี เรื่องของมือที่3เข้ามานั่นแหละนะครับระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ เพ <laughs> ราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้ นะครับอย่างไรก็ตามนะครับนะก็บริหารจัดการชีวิตตัวเองให้ดีให้มันไม่เกิดปัญหาหรือให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับไม่เดือดร้อนใครเป็นเรื่องที่ดีที่สุด นะครับการเงินการทองนะครับนะหาเงินได้แต่ว่ามีรายจ่ายพอสมควรมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะนะครับยาวๆไปถึงเดือนพฤษภาคมนั่นแหละเรื่องเงินเงินทองทองยังมีรายจ่ายอยู่ปกตินะครับอาจจะให้ระมัดระวังในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะครับการถูกหลอกถูกโกงนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของโนติสนะครับเอกสารต่างๆนะครับภาษีต่างๆแล้วก็การที่ต้อง มีข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับเราเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือคนติฉินนินทาอันนี้ระวังนิดนึง นะครับดาวประจำตัวยังอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแรงนะครับยังเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์และยังเป็นนิจก็คือมีสิทธิ์ที่จะ เขาเรียกว่าตัวเราเนี่ย จะคิดจะอ่านจะพูดอะไรมีสิทธิ์ผิดพลาดนะครับหรือว่า พูดไปทางเรื่องที่มันไม่ค่อยจะลงใจเท่าไหร่ <laughs> ให้ระมัดระวังคำพูดเนาะสำหรับราศีกันแหมก็เราก็จะเตือนแบบที่มันแบบ ภาษาแบบเพื่อนกันหรือชัดเจนหน่อยนะครับเพราะว่าหมอแมนก็ชาวราศีกันแต่ว่าลืมไปก็เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยฟังอยู่เยอะนะครับ <laughs> ก็ต้องใช้ภาษาที่ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการเจรจาสื่อสารต่างๆเนี่ยสงวนคำไว้นิดนึงบางทีเราอาจจะพูดอะไรที่ผิดเพี้ยนไปทำให้เกิดปัญหาย้อนกลับมาได้ นะครับโดยภาพรวมนะครับเป็นราศีที่ เดือนนี้ต้องบอกว่าเดือนที่ทิ้งทวนแล้วนะราศีกันเนี่ยเป็นเดือนที่ทิ้งทวนแล้วนะครับและเดี๋ยวพฤษภาคมเนี่ยต้องพูดกันในเรื่องของความเฮงและพูดกันในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของ อนาคตแล้วนะครับแต่เมษายนเนี้ยนะครับก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่านะชดใช้กรรมกันไปก่อนนะสำหรับราศีกันนะครับชดใช้กรรมกันไปก่อนครับก่อนที่ ดวงดีๆจะมานะครับมันก็มักจะเกิดพายุที่รุนแรงเพื่อเคลียร์ทุกอย่างออกไป นะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ เริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นในชีวิต นะครับเป็นกำลังใจให้และเอาใจช่วยสำหรับลัคนาราศีกันครับสวัสดีครับ